ทำไรกาก
ไอ้
ทำไร
นอนดิเหี้ยพอไหม
มาช่วยกูอัดคลิปดี มาเร็ว มาช่วยหน่อย เอา เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ VIP rate 7 เลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate 10 เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน I have CPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง I have CPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน เดี๋ยวในครั้งนี้นะเธอไปไหน เอา
ไม่อยากฟัง
ไม่อยากฟังเฉย เดี๋ยวในครั้งนี้เว้ยเธอ เดี๋ยวเขาจะพาเธอไปทำผลตื่นเว้ยที่แบบพลังสุดยอดของผลตื่นยอดของยอดของยอดของผลตื่นแล้วเว้ยเธอ เธอจะไปไหนนะ ฮะ ไปทำไมตรงนู้นน่ะ
เก็บกล่อง
อ๋อเก็บกล่องแต่กล่องอยู่นี่นะ
ก็บอกว่าเก็บกล่อง ก็อยากเก็บตรงนี้
ทำไมเขาไม่เห็นเธอเก็บอ่ะ
<laughs> เออมันยืนอยู่อ่ะทำไมอ่ะกูยืนบนกล่องอ่ะ
ทำไมเขาไม่เห็นเธอเก็บอ่ะ เออเธอเดี๋ยวรู้เปล่าว่าตอนนี้เขาจะพาเธอไปทำผลอะไรตื่นเว้ย
อะไรเหรอ
มันคือผลระเบิดตื่นเว้ยเธอ เออล้อเล่นมันยังไม่มี จริงๆแล้วมันก็คือผลฟีนิกซ์ตื่นเว้ยเธอ เป็นผลที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแรงมากแล้วก็ฮิวตัวเองได้ดีเยี่ยม ดังนั้นเดี๋ยวในครั้งนี้เขาจะพาเธอไปทำผลตื่นกันเว้ยเธอมี fragment เท่าไหร่อ่ะ ฮัลโหล ดิสกูหลุดเหรอ
19,000
ดิสกูหลุดเหรอ
กูกำลังดูอยู่
อ๋อ
19,900
19,000โอเคโอเคโอเคนึกว่าดิสหลุดแน่แต่ว่าการที่เราจะมาลงดันนะเธอ หรือว่าแบบมาทำผลตื่นอ่ะ เราก็ต้องมีคนช่วย เบิกคนช่วยมาหน่อยแล้วมา คนช่วยอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น นี่นะครับผม
ขี้เกียจทำ
อันนี้ก็จะเป็นคนช่วยของเรา แม่งแต่งตัวอะไรของมันวะเนี่ย มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร มึงพรีเซนเตอร์ตัวเองดิ มึงพรีเซนเตอร์ดิ present ตัวเองดิ เคียว
พรีเซนเตอร์
กูพูดผิด
กูทั้งตัวไม่ทันไอ้ไม่คิดว่าแต่งไงเนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะ
นักวิทยาศาสตร์
โอ้ยชอบกางเกงอ่ะ
โอเคเธอ ก็ไปเดี๋ยวเราก็ต้องไปเตรียมผลฟีนิกซ์กันก่อนนะเธอ เพราะว่าตอนเนี้ยเธอเป็นผลพระอยู่เว้ย ส่วนไอคิวมึงไม่จำเป็นเว้ย มึงต้องมาแบกพวกกู ไปเธอเราไปเอาผลฟีนิกซ์กันก่อนดีกว่า ไปป้ามัวแต่เก็บกล่องอะเราอะ
ไปทำไมอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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 
อยากได้เงิน ไปไหนอ่ะ
ไป
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
เกาะเต่าไปเกาะเต่า ประตูวาร์ปประตูวาร์ปมานี่
ไปไงอ่ะ
เดี๋ยวให้คิวมันรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ และเดี๋ยวเธอก็เอาผลฟีนิกซ์ในกล่องอ่ะเธอ
ไม่เข้า
เนี่ยผลฟีนิกซ์ในกล่องอ่ะ ในกล่องของเธออ่ะเธอมีป่ะเขาว่าเธอน่าจะมีนะ
มี
ถ้าเธอไม่มีเขาก็มีอ่ะ โอเค ส่วนของเขาเดี๋ยวเขาก็จะ
มี
นี่เธอผลฟีนิกซ์ก็จะ skill ประมาณนี้เว้ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เฮ้ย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 มีคนสุ่มผลได้ว่ะ เป็นผลอะไรอ่ะครับคุณคิว
กดดีไว้ครับสุดหล่อ
อ๋อผลรีไวนะฮะ เนี่ยเธอฟีนิกซ์ตื่นจะเป็นประมาณเนี้ย นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill heal ด้วยอ๋อเธอกินผลฟีนิกซ์หน่อยดิเธอเอาผลฟีนิกซ์มาในกล่องแล้วเธอก็กินทำการกินเลยเอามัมมัมมัมเร็วมัมมัมเร็วมัม
ว้าว โอ้โห
เธอ
กินแล้ว
อ๋อมึงนี่นะชอบทำตัวอะไรที่มันลีลาชักช้านะเนี่ยมึงอะคือตอนนี้ผลฟีนิกซ์ของเธอมัน mastery อยู่ที่เท่าไหร่1ใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าเธอไม่เคยใช้ผลฟีนิกซ์เลยเว้ยโอเคเธอไปไอเรื่อง
ใช่
mastery หรือแบบเรื่อง skill อะช่างมันก่อนเดี๋ยวเราทำการทำผลตื่นไปก่อนก็ได้เว้ยเธอโอเคเดี๋ยวเราต้องไปทำการซื้อชิปนะซึ่งเราจะไปซื้อชิปที่เกาะบิ๊กมัมตรงนู้นมาเอ้า เฮ้ยทำไมโดดลงมาไวกว่าเขาอะแล้วใครเขาเรียกเรือกล้วยเนี่ยขโมยละเรือมึงใช่ไหมคิวยืมก่อนแล้วกันนะยืมแบบไม่คืนมาเธอขึ้นมา
ไม่ต้องกลัว กดเบิกใหม่ได้
อ๋อมายาเบิกใหม่กูตกเรืออย่าเบิกใหม่นะอย่านะไม่ดีเธอสงสัยไหมว่าทำไมการซื้อชิปของไอ้เจ้าผลฟีนิกซ์เนี้ยมันถึงไม่ซื้อชิปในที่ลงดันด้วยเธอสงสัยไหม
ไม่
โอเคนั่นแหละเพราะว่าถึงเธอสงสัยไปเขาก็ไม่มีคำตอบให้อยู่ดีเนี่ยแหละเรามาถึงเกาะนี้แล้วนั่นก็คือเกาะที่เราจะต้องมาซื้อชิปฟีนิกซ์เว้ยเนี่ยแหละซื้อโคตรไกลเลยไปเดี๋ยวเขาทำการซื้อชิปก่อนเลยนะหลังจากที่เราซื้อชิปแล้วอ่ะ
ทำไมต้องมาซื้อตรงนี้
เพราะว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านไงผลฟีนิกซ์มันไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ
ทำไมอะทำไมไม่เหมือน
เพราะว่ามันเป็นฟีนิกซ์ไง
แล้วมีสิทธิพิเศษอะไรกว่าคนอื่น
เพราะว่ามันลงดันแล้วมันยากกว่ายังไงล่ะแต่จริงๆอ่ะเธอไหวเธอคนเดียวก็ไหวเนี่ยต้องมาซื้อกับไอ้คนเนี้ยนักวิทยาศาสตร์ป่วยเนี่ยซึ่งแม่งจะเป็นซอมบี้อยู่แล้วเนี่ยตัวเขียวปีเลยเนี่ยแล้วทำการกดคุยเว้ยซึ่งเธอไม่สามารถซื้อได้เว้ยนี่คือข้อพิเศษนะสงสัยไหมทำไมถึงซื้อไม่ได้
คนไหนอะ เอ้า ไม่
เพราะมึงกากไง
นู่นมันเหี้ยอะไรอะ
ขอโทษทีครับพี่และเราก็ต้องทำการกลับโดยการใช้เรือเรารีตัวตายไม่ได้นะไปเธอยืนตรงแผ่นสีฟ้าส่วนเขาจะยืนตรงแผ่นสีเหลืองคิวมึงไปแผ่นสีฟ้าคิว
สัตว์แก่
เยี่ยมมากดังนั้นเราจะทำการกดไปแล้วนะคิวมึงแปลงร่างเลยดิ มึงจะโบกมือทำไมมาแล้ว
เอากดแปลงแล้วมันไม่แปลงให้อ่ะ
อ๋อเหรอเอ้ยอ๋อลืมไปไม่มีฮาคิสังเกตนี่หว่าโอเคเดี๋ยวให้พระทำการโจมตีแล้วเดี๋ยวเราก็ช่วยพระโจมตีนิดๆหน่อยๆเว้ยเธอห้ามตายนะบอกก่อนว่าดันฟีนิกซ์เนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยซึ่งเขายังไม่สามารถทำตื่นครบเลยเขายังทำตื่นไม่ครบเลย นั่นก็คือ skill V แล้วก็ skill กดคลิกธรรมดา
อ่าฮะ
เป็นไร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 เธอต้องอยู่ข้างพระเอาไว้นะคือพระมันจะมีแบบอะไรวะมี hitbox ไงแล้วพระมันจะสามารถช่วยปกป้องเธอได้ส่วนเขาสามารถช่วยทำให้เธอฮิวได้
กูไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะกูเดินเล่นอย่างเดียวเนี่ย
ไม่เป็นไรให้พระช่วยไงรอบนี้เราจะแบบให้พระช่วยแบกใช่ไหมคิวมึงเต็มใจมากเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไร อยู่
เออ
ใกล้พาแล้วไม่กลัวผี
อ๋อแต่กูกลัวมอนว่ะไอ้มอนที่แม่งอยู่ตรงเนี้ย
ตาม เออ ทำไมตีไม่เข้าอ่ะ
เอาแล
อ๋อเดี๋ยว้เปิดฮากีโอ้ย
ว อ๋อ คิวสู้ๆคิวสู้ๆรู้การที่มึงมาช่วยครั้งนี้มึงเต็มใจมากเลยใช่ไหมคิว
ปลุกกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมอนโจมตีน้ำฟ้า และทำไมน้ำฟ้าไม่โจมตีมอนอ่ะเธอเป็นพวกเดียวกับมอนปะเนี่ยไอ้เธอ
ไม่
รอบนี้เธอมาเป็นแบบไม่ได้เป็นพระว่ะเธอต้องขับเรือมาเดี๋ยวให้พระไปก่อนแล้วกันเธอ ไปว่ายน้ำเล่นอะไรล่ะ
ว่ายน้ำเล่นเชี่ยอะไร
เธอ เอ้าก็เห็นมึงมาเรือแล้วมึงไม่กระโดดอ่ะกูเอาเรือขึ้นฝั่งเลยอ่ะเดี๋ยวเขาลงไปช่วยพระโจมตีอ่ะเดี๋ยวพระมันจะด่าแบบมาปลุกกูแล้วยังไม่ช่วยกูอีกอะไรอย่างเงี้ย
มึงดูเรือดิมันอยู่ไกลขนาดนั้นอะกูจะไปถึงปะ
รู้ดีเนี่ย
คุณพระช่วยแล้ว
โยม โยมโยมไปรอหน่อยแล้วกัน
อ๋อโยให
กว่าจะปลุกกู
้โยกูต้องเรียกตัวเองว่าอะไรว่าเวลากูคุยกับพระ
ทำกูมันทำกู
เธอถอยเธอ
โอ้ โหถอยเหี้ยอะไรกูอยู่บนเรือมันก็ทำกู
มันทำอยู่แล้วอ่ะก็เรือมันอยู่ใกล้ฝั่งอ่ะเธอต้องขับเรือเธอขับเรือเลยเธอขับเรือเลยเธอมาขับเรือเธอมาขับเรือ
ขับให้มาใกล้ๆเขาหน่อยเขาไปไม่ถึง โหเชี่ยอะไรมึงดูอย่างรอบเมื่อกี้ที่กูจมน้ำตายอยู่แล้ว
อ่ะขับให้ละ
สวยมากไปกูดเยี่ยมเยี่ยม
ขามึง สั้นไงขามึงสั้นไงนั่นแหละครับคุณ
ขับเรือตรงไหนอ่ะ
ก็ขับอ่ะขับอ่ะจนก
โอ
ว่าเขาจะบอกว่าให้ลงจากเรือแล้วค่อยอ่ะโอเค
้ เฮ้ยเธอ
อะไรสีเทาสีเทาที่ขับสีเทา เป็นไร
มันเหี้ย
เอ้ากูถามดีๆใช่ไหมครับพระคิวหลวงพี่คิว
อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังอะไรวะ
ได้ทำไมคุณหลวงพี่เป็นพระทำไมหลวงพี่ถึงมาแบบฆ่าบอลฆ่าอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะมันไม่บาปกรรมเหรอพี่
นักกดฆ่าตัวตายแล้ว
อย่าพี่อย่าอ๋อคือแบบมันจริงๆมันก็บาปแหละแต่หลวงพี่บาปหนาแล้วบาปอีกหน่อยนึงก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมโทษทีครับผมแซวหลวงพี่เยอะไปหน่อย
อย่าเล่นกับกูเยอะฟิวกูคิดอะไรไม่ทันกูเพิ่งตื่น
<laughs> หลวงพี่เหลือเลือดเท่าไหร่รอก่อนได้ป่ะรอก่อนนะเอ้ยหลวงพี่ไปรอก่อนนู้นก่อนไป
มีคนขับเรือวนอย่าง
ใช่ผมเห็นอยู่หลวงพี่ผมไม่ได้ตาบอดครับโทษทีครับผมหลวงพี่หลวงโทษทีครับโทษทีครับมากูฮิว
ขอโทษครับ
เฮ้ยมึงโจมตีไปแล้วมึงก็ฮิวแล้วกูก็ฮิวไปเต็มยังเต็มยังเต็มยัง
โอ้เต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว
ถึงไม่เต็มกูก็จะหยุดอยู่ดีเว้ยไม่รู้เปิดเผ่ามิงมันช่วยแบบทำให้ energy เพิ่มขึ้นหรือเปล่าหลวงพี่รู้ป่ะมันช่วยป่ะ
ไม่รู้ครับ
มีคนกำลังขับเรือเล่นอ่ะเหมือนขับตามหาเจ้าทะเลอ่ะ
แต่เขากำลังช่วยหาเจ้าทะเลไว้โจมตีมอน
เฮ้ย
นี่ไงครับ
เจ้าทะเลเกิดเฉยเอ้า
นี่ไง เห็นไหมกูมีประโยชน์
โอ้โหแล้วเขามีประโยชน์เห็นไหมพี่
อ๋อช่วยหาเจ้าทะเลป่ะไอเธอโจมตีเจ้าทะเลดิโจมตี
ผมเขาจะ เขาฉลาดนะเนี่ยดูดิ
อ๋อคิดมาแล้ว
ทำไมเจ้าทะเลมันโจมตีกู
โอ้ ทำไม
มันเป็นโจมตีไว้คิวกูอยากจะบอกว่าเจ้าทะเลมันโจมตีไว้ดังนั้นมึงต้องรีบโจมตีมอน
ไม่ตายดูดิ
พี่คิวจะตายไม่ตายใช่ไหมไม่ตายอะเรารีบโจมตีมอนแล้วเราจะรีบย้ายเกาะไปเร็วหลวงพี่เกาะสุดท้ายแล้วหลวงพี่คือจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องโจมตีเจ้าทะเลก็ได้เว้ย
ไม่ตาย มันหายไปไหนแล้วอะ
มันหายไปแล้วไงเพราะหลังจากหลวงพี่แบบโจมตีมอนตัวสุดท้ายเสร็จอะมันก็จะหายไปเลยเว้ย
เอา
อะไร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 
โชคดีพีไปละ
อะไร ไอคิว โอ้
เรียกเจ้าเรียกเจ้าทำบุญไหมครับ
ไม่นะ
ทำบุญหายละคิว
ทำ
ทำบุญอะไรเดี๋ยวกูเล่นแม่งเล่นพระแม่งหรอกอุ้ยมันปล่อยเซเลอร์บีมใส่กูรัวๆแล้วเนี่ย
ทำบุญไหมครับ โยม โยมพีจะตายหาแล้วไปช่วย
อุ้ย
ขอฮิวหน่อยครับ
ได้ครับได้
โอ้ย
มาครับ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 
บอสมาแล้ว อ๋อ
ฮิวโดนไหมล่ะ
โดนไม่โดนเลยมาละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับพี่ผม energy จะหมดครับพี่อย่าบอกนะว่าฟ้าตาย
ปิ้วกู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 กำลังจะตายช่วย
ผมฮิวเต็มที่แล้วหลวงพี่
เอ่อ
ด้วย
ฮะ
เธอ
เอ้
เขาก็อยู่ตรงนี้มันช่วยไม่ได้เธออยู่ไหน
ย <gasps> รอดละ
ไม่นะเราจะทันหรือเปล่านะ ไม่นะ โอ้ยมันยิงนักหนาอย่างแวะเอาเลยเลยอีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียวน่าจะตัวสุดท้ายละ โอ้โหชนะละพี่โอ้ต้องขอบคุณหลวงพี่มากเลยนะเนี่ยหลวงพี่พาแบกเนี่ยเธอแล้วเธอก็คุยกับตัวเองนะเนี่ยเธอคุยกับตัวเองอะแล้วเราก็จะได้
ยินดีด้วย
skill มาซึ่ง skill นี้ราคาอยู่ที่ 4,000 fragment ยังแพงเลยเอาล่ะได้ skill มาละ ก็จะเป็น skill กดคลิกธรรมดาใช่ energy ป่าวะ อ๋อใช้นิดเดียวโอเคนะเธอซึ่งการที่เราจะลงดันต่อไปได้นั้นเราต้องรอ2ชั่วโมงเว้ยแต่ว่าอันนี้ให้คนที่เขามีฟีนิกซ์อะแล้วแบบเขามีฟีนิกซ์ที่ mastery แบบ400 mastery เว้ยมาซื้อให้เขาไปซื้อชิปกันเลยดีกว่าไปอ๋อโปรกัสไปซื้อชิปอยู่นะฮะนู่นเขาให้คนนู้นไปซื้อชิปอยู่อะเดี๋ยวเราก็
ต้องไปปะ
รอดิเราจะไปทำไมเราจะไปทำไมไปทำไมให้เหนื่อยเปล่าๆไปเราไปประจำที่กันเลยเว้ยไอคิวไปมึงมาประจำที่เลยแล้วเดี๋ยวก็ให้น้ำฟ้ามาประจำที่เธอมาเธอไปอยู่บนแผ่นสีฟ้าเลยไป เธอไปอยู่เลยแผ่นสีฟ้าโอเคกดคุณคิวพร้อมหรือยังโอ้โหแปลงร่างแบบพร้อมไอเตี้ยขาสั้นกลายเป็นไททัน <laughs>
เหี้ยแม่
สิ่งที่เธอจะต้องทำนะนั่นก็คือเธอต้องหนีโอเคไหมเธอ
บอดี้เชม
โอเค
เป็นงานถนัดเลยอะ <laughs>
<laughs>
เป็นงานถนัดเลย
ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรให้พระแบกอะอ้าวชิบหายละ คิวไม่เอางี้ดิ ไม่เอาดิ
โอ้การคนเดียวก็โอเค
กัดอะไรกัดอะไรมันใช้เป็นผลมืด
สี่คอมโบไม่ใช่เหรอปล่อยให้เขาเล่นเลย
เอ้ยแต่มันได้แค่ตัวเดียวน้อยใจอะไรเดี๋ยวฮะ
เหนื่อย
อยู่ๆมันน้อยใจโอ้อีกแค่ดันเดียวครับเองหลวงพี่คิว
ปวดหัว
นะพี่
ปวดหลังปวดทุกอย่างโตจะระเบิดแล้ว
ผมมึงก็นอนมาแล้วไม่ใช่ไงกูก็อุตส่าห์ไปโทรปลุกมาหรือว่าเป็นเพราะที่กูโทรปลุกนั่นไงกูว่าละ
นั่นแหละ
พี่สู้ๆนะครับหลวงพี่เพราะผมเชื่อมั่นหลวงพี่มากๆเพราะว่าถ้าไม่เชื่อมั่นหลวงพี่ก็คงไม่มีใครเชื่อมั่นละ
เก่งมากเลยพี่ ทำเก่งมาก
พี่ เก่งกว่าพี่เอาแล้วพี่ไปทำอะไรบนเรือพี่
ให้กำลังใจ
แต่พี่เป็นตัวแบกเลยนะพี่คิวพี่โชว์ step ช่วย step combo หน่อยพี่
เจ้าทะเลมันช่วยใครอะเนี่ย
ช่วยหมดเลยช่วยหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งมันอ่ะก็ช่วยหมดเลย
แต่ส่วนใหญ่ฝั่งเรานะ
ไม่ดิฝั่งมอนดิส่วนใหญ่จะช่วยฝั่งมอน
มันก็ยิงกูจังเลยเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมฮิวให้มีฮิวส่วนตัวอยู่ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว บึ้ม
เจ็บ จังเลย
ผมก็เจ็บเหมือนกันนะพี่อยู่ไหนอีกวะอ๋อนี่ไง ผมช่วยหลวงพี่อยู่อย่างเต็มที่เลยโอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณหลวงพี่มากครับผมที่แบกจนจบและน้ำฟ้าอ๋อนึกว่าเธอจะโดดลงเรือไม่ทันซะละเพราะว่าถ้าเธออยู่บนเรือมันจะบั๊กเว้ยจำได้ว่าตอนนั้นอะที่แบบมันไม่ได้สักทีอะเพราะตอนนั้นเธออยู่บนเรือไงโอเคทำการคุย
อืม จำได้
5,000 fragment จัดไปว้าวเขาได้เป็นที่เรียบร้อยไว้เธอแล้วเธอก็ได้2 skill ด้วยเธอก็ได้2 skill เป็นที่เรียบร้อยถึงแม้จะไม่ได้ฟาร์มยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะแต่ก็ได้
ใช่อะ
ใช่ดิก็เธอยังไม่ฟาร์มนี่เธอเดี๋ยวให้ดู skill สุดท้ายเว้ยที่เขาอุตส่าห์ทำการทำตื่นมานี่ โอ้ เท่ไหมเท่ไหมเท่ปะ
งานอะงานอะ
โอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเธอนะโอเคก็เขาได้ทำการพาเธอทัวร์ดันฟีนิกซ์ดันฟีนิกซ์เว้ยเธอซึ่งเธอได้ทัวร์ปะน่าจะทัวร์แหละเพราะว่าเธอขับเรือแบบรอบเกาะเลยเว้ยสำหรับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเธอบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย